สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิก ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2565 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 782 2 ตัวบน 822 ตาราง 64 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 3 5 3 2 ตัวบน 5 3 2 ตาราง 69 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 0 3 5 2 ตัวบน 3 5 2 ตัวล่าง 4 7 นี้คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 13 ตุลาคมครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยกันครับ จากการนำเลขท้าย 3 ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก 353 มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวที่คำนวณได้มี 4590 ครับ 4590 หลัก 10 ครับนำเลข 5 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 และหลักหน่วยครับนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยฮานอยงวดประจำวันที่ 14 ตุลาคมครับ มาดูกันจับคู่ ในชุด 2 ตัวบนครับนำหลัก10 4 ตัว 1 2 6 7 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 1 2 6 7 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้นะครับ2กันครับ2วาง10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะ2 1 2 2 2 6 2 7 ครับ 1 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้1 1 1 2 1 6 1 7 6 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะ6 1 6 2 6 6 6 7 ครับ 7 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะได้ 7 1 7 2 7 6 7 7 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดครับนี่คือชุด 2 ตัวบนหวยฮานอยนะครับ ส่วนในชุดเด่นครับผมจะสรุปชุดเด่นนะครับตัดจาก 16 ชุดสมาชิกดูนะครับมาดูด้าน หลัก 10 ครับหลัก 10 ตี 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 ดึงเลข 2 ครับดึงเลข 2 และดึงเลข 7 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 ดึงเลข 1 ครับและดึงเลข 6 วางหลักหน่วยครับผมนำหลัก 10 2 ตัว 2 และ 7 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 1 และ 6 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 2 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมี 2 1 2 6 7 1 7 6 4 ชุดครับนี่คือชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดมาลุ้นครับ 4 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนในชุด 3 ตัวบนครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 4 5 9 0 ครับ 4 5 9 0 ดึงเลข 4 ครับและดึงเลข 9 ครับวางหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 2 1 2 6 7 1 7 6 ในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 3 ตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่ไว้ 4 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด เย 4 2 1 4 2 6 4 7 1 4 7 6 9 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 9 2 1 9 2 6 9 7 1 9 7 6 รวมทั้งหมดในชุด 3 ตัวบน 8 ชุดเดียวกันครับนี่คือชุดเด่นนะครับ 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ 4 ตุลาคมครับผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองในชุด 2 ตัวบน 3 ตัวบนให้สมาชิกดูครับในชุด เน้นครับในชุด 2 ตัวบนเด่น 4 ชุดครับ 2 1 2 6 7 1 และ 76 ชุดเน้นครับเน้นไปที่ 76 ครับเน้น 76 รอง 71 ครับเน้น 76 รอง 71 นี่คือชุด 2 ตัวบนครับส่วนชุด 3 ตัวบนนะครับทั้งหมด 8 ชุดนะครับใน 8 ชุดนี้ชุดเน้นเน้นไปที่ 4 7 6 ครับเน้นไปที่ 4 7 6 นะครับชุดรองครับชุดรองไปที่ 971 ครับรอง 971 เน้น 476 รอง 971 นี่คือชุด 3 ตัวบน หวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับสูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับมาดูเลขท้าย 2 ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่ 13 ตุลาคมออก 69 ครับ 69 คืองวดล่าสุดครับหลัก 10 ครับนำเลข 6 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 2570 ครับ 2570 หลักหน่วยครับนำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 2378 ครับ 2378 ในหลัก 14 ตัวครับหลัก 14 ตัวหลัก 2570 หลักหน่วย 4 ตัว 2378 เป็นเลขหลัก 10 และหลักหน่วยเลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 14 นะครับในหลัก 14 ตัวครับ 2570 ครับดึงเลข 2 ครับและดึงเลข 7 ครับ ดึง 2 กับ 7 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 2378 ครับ 2378 ดึงเลข 3 ครับและดึงเลข 8 2 ตัวครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลัก 10 2 ตัว 2 เลข 7 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 3 และ 8 จะได้ชุด เด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยเลยครับในชุด 2 ตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 2 3 2 8 7 3 7 8 4 ชุดครับ 2 3 2 8 7 3 และ 7 8 4 ชุดใน 4 ชุดครับชุดเด่นเน้นไปที่ 78 ครับเด่นเน้น 78 รอง 23 ครับรอง 23 นี่คือชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจากคู่เด่นในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็จะมีด้วยกันทั้งหมดครับ 2 1 2 6 7 1 7 6 2 3 2 8 7 3 และ 7 8 รวมทั้งหมด 8 ชุดใน 8 ชุดนี้เป็นชุดเด่น 2 ตัวครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยนะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นครับชุดเน้น 3 ตัวบนครับ 3 เน้นไปที่ 4 7 6 ครับ 3 ตัวบนเน้น 4 7 6 2 ตัวบนเน้น 7 6 ครับ 2 ตัวล่างเน้น 78 ครับ 2 ตัวล่างเน้น 78 นี่คือชุดเน้นครับชุดรองครับ 3 ตัวบนรองที่ 971 ครับรอง 971 2 ตัวบนรอง 71 ครับ 2 ตัวล่างรอง 23 ครับนี่คือชุดเน้นชุดรองในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างหวยฮานอยครับ มาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้น 7 วิ่งล่างเน้น 7 ครับนี่คือเลขวิ่งบนล่างเน้น 7 และ 7 ครับ ในชุดเน้นชุดรอง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมี 76 78 71 23 และเลขวิ่งบนล่างจับคู่กัน 77 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอย ในงวดประจำวันที่ 14 ตุลาคมนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับที่ผมได้ นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินหน้าหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดประจำวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตาม รับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ